สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า วันนี้ก็จะมารีวิวควายงามให้ชมนะคะ อ่านทั้งโทรทั้งจับเสือควายพอนะขนาดเลย
เอาจากนี่ละครับยังคุยกัน
ธุรกิจเยอะขนาดในหอย ในห้างคะ
โคมนี้95,000มาจากบึงกาฬ
โคมนี้เหรอคะ โคมนี้ 95,000
อย่าไปบอกมองมาแต่ใส่แต่ใส่แม้ผู้เขาซื้อขึ้นเขาก็บ่ซื้อเนาะมาแต่ใส่ก็ไม่ต้องมอง
อันนี้เหรอคะสามตัวนี่เหรอคะ
ครับมื้อนี้ก็มาพ่อสาวบ้านดอนนะครับบ้านดอนมงคลครับ
สามตัวนะคะ
เพิ่นมาเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์นะครับ แมงเอาควายมาให้มามัดไว้เฮาเนาะ
เอามาโชว์ด้วยค่ะ อันนี้คือชมรม
ชมรมคนเลี้ยงควายนะครับ บ้านถ้ำเต่า
คน
เลี้ยงควาย
เลี้ยงควาย
ครับบ้านถ้ำเต่าครับบ้านถ้ำเต่า
บ้านทำเต่านะคะ ชมรมคนเลี้ยงควายค่ะ สามตัวนี้
อันนี้ก็
ค่ะ สามตัวนี้
ที่เราว่าอย่างนี้ สาวบ้านดอนบ่ สาวบ้านดอนดอนมงคลดอนสนครับวันนี้120,000
สามตัว
ครับ
ตัวเมียตัวเมีย
120,500 บาทครับ
ค่ะตัวเมียยักตัวค่ะตัวเมีย
ตัวเถิกสองครับตัวเดียว
ตัวเถอะ ตัวเมียตัวเดียว
ตัวแม่มีตัวแม่นะครับตัวนั้นตัวครับตัวผู้หมด
ตัวแม่ ลูกนะตัวผู้ สามตัวค่ะมีสามตัว
ดูมึงเถิกนี่มึงเถิกนี่นี่
สามตัวค่ะอันนี้
ลูกในท้องก็สิมีก็บ่จักดอก
ดูรอบตัว
รับตัว
แยกก็ได้แยกได้
ว่าประมาณ2
แยกก็ได้แยกได้เนาะ
ได้ต่อรองได้
อยากได้ต่อรองได้ติดต่อที่เบอร์ไหนคะ
064
064
55
รอบตัว
55
66
66
225
225
นี่นะครับนี่
อันนี้
รวมนี่แหละครับ3ตัวนะครับเปิดไว้ที่ 120,500 บาท
สามตัว ค่ะ เปิดที่
เปิดไว้ที่ 120,500 บาท
120,500 บาทสามตัวนะคะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้แยกก็ได้บอ
แยกก็ได้แยกก็ได้
แยกได้ครับ
แยกก็ได้อ่ะสันถ้าสนใจก็ทักมาได้ค่ะที่เบอร์
064
064
55
55
66
66
22 5
225
แสวงคุณโบราณ
แสวงคุณโบราณนะผมนะ
บ่าวรูปหล่อปริญญาตรี
โทรมาได้ค่ะที่เบอร์นี้นะคะ
รอบตัวหน่อยดูรอบตัวหน่อย
ดูเบื้องรอบตัวครับ
ดูรอบตัว
ไทยทอดสุด
ปีลูกปีลูกบ่นี่
มีลูก
ปีลูกปีลูก
ปีลูกปีลูกครับ
ปีลูกปีลูกผู้ใดหัว
ครับแมนหัวปีท้ายปีครับหัวปีท้ายปีครับ
ควายตัวนี้ หัวปีท้ายปี
ลูกที่กินนมอีหลีเนี่ยมันถอดออกไปแล้วครับถอดออกไปแล้วครับ
โอ้บ่เอ้า
ครับถอดออกไปแล้วครับ
คือสิมาแท้ตัวนี้
ยังว่ามันนะครับมันอยู่แต่ผมอยากว่าอยู่มันหลายตัวครับผมมีควาย22ตัวผมเมื่อย
ลูกที่กินนมในท้องออกไปแล้วว่าซั่น โอ
ติดกับ้เมียซุมือ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็สาวบ้านดอนครับวันนี้เพิ่นมาเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์นะครับเพิ่นก็หลายล้านวิวแล้วล่ะครับเดี๋ยวนี้ <laughs> ติดตามที่ไล่เพิ่นผมตลอดอยู่ของเพิ่นก็ดีผมก็เบิ่งอยู่
จ้า สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ขามคาดโฆษณานี่บ่ได้มีเลยเนาะเฮาเนาะแสดงว่าพวก YouTube บ่ให้เงินเฮาเลย <laughs> กดข้ามกดข้ามกันไว้เนาะคันบ่เบิ่งกัน
จ้า
อยู่
ฝากด้วยนะคะ ช่องกิติมาสาวบ้านดอน อันนี้จะเดือนจักปีละ
มันก็ซื้อเพิ่นมาครับมันเทื่อก็ระบบ
โอ้เอามาใหม่ๆเนาะเอามาใหม่ๆ
ก็ที่ 2 ปีไปปลายแล้วครับเบิ่งก็ดี
2 ปี 2 ปีปลายๆพุ่นละ
มักเถิกมักเถิก นี่แม่กับลูกตัวที่3ในท้องคันมีคาดว่าบ่มีดอกเพราะว่ามัน
เถิกเถิก ตัวที่สามไม่ท้อง
บ่มีครับบ่มีครับ
บอกยังบ่มีนะ
ครับเพราะว่าลูกน้อยมัน
โอ้ลุงน้อยเอาไปแล้วลุงน้อยเอาไปแล้วลุงน้อย
ดูดนมถอดออกไปแล้วครับ แต่นี่ยังดูดนมแม่อยู่ได้ตัวที่2มันเป็นหัวปีท้ายปี
120,500เนาะ
500ต่อรองได้
120,500ต่อรองได้ แล้วก็
แกะก็ได้แกะแยกก็ได้
แยกได้สันพอสามตัวนี้นะคะสามตัวนี้แยกได้นะคะ
แยกเป็นหลายตัวได้วันจันทร์
แต่คันได้นี่มันก็
อันนี้ให้ชมรอบๆก่อนนะคะ
สาวบ้านดอนก็จะได้ใส่ดอก400 500
นี่ค่ะ
กินหญ้าเก่งได้กินหญ้า
ค่าโฆษณาเขาบ่ให้เนาะค่าโฆษณาเนาะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
หลายล้านวิวขนาดมีค่าโฆษณาแม้ยูทูบต้องให้เด้แต่ถ้ากดข้ามกดข้ามก็คือว่า
โชว์หน่อยนะคะ โชว์หน่อยนะคะเอามาโชว์แล้ว เอาตัวนี้มีจอมขวัญนะนี่ ตัวนี้มีจอมขวัญนะคะ นี่
มันราคาดีบ่จอม
ค่ะมีจอมขวัญนะคะ ตัวนี้
ลูกเบิ่มพันล้านหมดแล้วนี่
ค่ะโอ้ ผิวเนื้อแน่นได้ตัวนี้ มีจอมขวัญอีก
เป็นพ่อพันธุ์ได้แหละตัวนั้น
ค่ะทำพ่อพันธุ์ได้เนาะ นี่มีจอมขวัญนะอ้าว
ยังบ่ฮอดปีได้นะ
โมให้ตามแล้วนะพูดนะไปแล้วพูดไปแล้วพูด โอ้ยังบ่ฮอดปี แต่ผิวหักเรียบได้ตัวนะมีจอมขวัญพร้อม ตัวนี้บ่ฮะ แยกตัวนี้บ่ ตัวนี้ก็มีจอมขวัญอยู่ จอมขวัญก็มี
มีแต่ควายไทยหมดแหละครับเข้าสู้
มีจอมขวัญอันนี้
สำหรับควายไทย
จอมขวัญหอยอันนี้ เป็นวงหอย
40ต้นๆครับ40ต้นๆ
40ต้นๆนะจ๊ะคุณนะ เพิ่นมาแยกได้ค่ะสามตัวนี้ค่ะ
ครับ
คุยกันได้ต่อรองกันได้ค่ะสามตัวนี้นะคะ
ต้นนั้นก็60ต้นๆแม่ลูก
ถามมาก่อนว่าตลาดก็คุยกันได้ครับ
หูเนาะ หูเนาะ หูเนาะ
หู้ครับหู้มันเชื่องมัน
หูขนาดเลยนะนี่
แต่ขันเขามาหากันก่อน
บ่วืดบ่วาดนะ
หัวตลาดเราท้ายบุคคลเพราะว่ากลางเขาก็โอเคอยู่แล้วครับ
บ่วืดบ่วาดเลย
คาดว่าคุยกันได้ครับ
บ่วืดบ่วาดเลยดิ
ตลาดดอนควายมันคือว่าล่ะคาดว่าคาคนกลาง นี่เขาก็คุยกันได้ บ่ได้ต่อสองต่อสามนะครับ เล่มหญ้าดีกินหญ้าดีครับเชื่องครับ แต่เขาได้เปิด3ตัวนี่โอเคเลยสาวบันดอนมารับที่แสวงผู้จูงไปให้ก็ได้อยู่คนละ500เองวะ สีก็งามครับสี
สีนี่คักอยู่นะ
ครับ
นี่ มีจอมขวัญด้วยนะ จอมขวัญก็มีนะควายน้อยนะ
จอมขวัญก็มีครับ
ค่ะ
ควายไทยครับ ไทยแท้
อาจจะถ่ายลูกชายก่อนนะแม่นี่ คุณอนาภาคนไปยกขี้ตมมา
เบื้องแข้งขาโลดครับเบื้องรถ
เนี่ยอัน
ใหญ่ไปหน้า
อ่องคอก็มี
ครับองค์คอก็มีครบครับเบื้องเล็บตีนเล็บ
โอ้ขาใหญ่อยู่เด้
ครบขาใหญ่ครับโอกาสใหญ่ไปหน้ามีครับ
ขาใหญ่อยู่เด้ค่ะ ขาใหญ่อยู่ค่ะ
ครับ
ตัวนี้เพิ่นสิถอดอยู่เด้อค่ะตัวนี้ค่ะ
ทอดครับก็ว่าไว้ว่า 45นี่ละต่อรองได้ครับ
ตัวนี้จะถอด ไว้ไว้อยู่ ต่อรองได้ค่ะ คุยกันได้ค่ะที่เบอร์
โอกาสใหญ่นี่สูง150แน่นอนครับเพราะว่าเบื้องขาเลยครับเบื้องพื้นฐานของมัน
ที่บอกในคลิปนะคะแล้วก็จะเอาไว้ใต้คลิปนะคะ เบอร์นะคะ เอา บ่ได้หูขนาดเลยใกล้กันอยู่ ตัวนั้นมีอ่องคอ
มื้อนี้ก็สาวดอนนะครับเพิ่นมี
อ่องคอ นี่อ่องคอนี่
คนกดไลค์กดแชร์เพิ่นก็เยอะอยู่ครับเป็น
อ่องคอ
ผู้ติดตามก็เยอะนะครับเพิ่นก็จะมีเงินค่าโฆษณาเพิ่นหลายเติบอยู่ดอก เพิ่นก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับที่มาเฮ็ดให้ทีมงานของวันทำเต้าชมรมคนเลี้ยงควายนะครับเราก็ติดตามมาตลอดครับ
ใกล้กันเฉยเลยนี่
ตั้งแต่การเข้ากันออกตั้งแต่
ใกล้กันเฉยเลย
งัวควายเข้าคอกครับเขาแรงเขากินหญ้ากินหยังเพิ่นก็ เฮ็ดลงยูทูบตลอด ผู้ติดตามเราก็เบิ่งหลายครับผมก็เบิ่งอยู่
ให้ชมรอบๆก่อนนะคะ
ควายครับ
ที่ชมรมคนเลี้ยงควายคนนะ เพราะว่าควายเยอะค่ะควายหลายค่ะ
โครงการ
แถวตำบลสามัคคีพัฒนาเนี่ยค่ะควายเยอะนะคะ
บ้านเก่า
ให้ชมหุ่นก่อน สูงนี่ประมาณ ร้อยเท่าไหร่จ้ะวะ
150ต้นต้นโอ้ย130ไปปลาย140 130ปลายปลายครับ 140 ครับแมน
30 ปลายๆเนาะ 30 ปลายๆตัวใด
ตัวคุณ 142ครับตัวนั้น ครับ142 43 ครับประมาณ
โอ้ ตัวนั้นสูงที่ตัวนะ
สูงครับตัวนี้สิประมาณ100
อันนั้นเดี๋ยวปล่อยอยู่บ่
ตัวนั้นก็เพิ่งเอามาใหม่ครับว่าจะเป็นแม่พันธุ์มันครับตัวนี้
โอ้ใช่เป็นแม่พันธุ์
ไว้สมเบิ้มพันล้านนะครับตัว
โอ้ยชมบนพันล้านเนี่ยได้การเลย140นะ
ครับ ว่าจะสิไปบวชเบิ้มพันล้านก็
สูง ค่ะ
สูง2 เมตรยาว4 เมตรพู้นแล้ว
สูง แม่ทำแล้ว แม่สูงลูกสูงเนาะ
ครับครับ
ก็ใช้สิบ่ผู้ ได้แยนเบิ่งให้
ผมไว้ให้เป็นไดโนเสาร์พู้นแล้ว
เป็นไดโนเสาร์พอเลยติ สูงเลยเนาะ
ครับ
พ่อสูงแม่สูง
แต่ว่าสิคัดไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับพัฒนาสายพันธุ์
แบบว่า พัฒนาสายพันธุ์
ครับ
ให้มันใหญ่
ครับ
แล้วก็ให้มัน
ก็ดึงพอพันธุ์ดีแม่พันธุ์ดีมันก็สีใหญ่สีสูงนะครับ
มีราศีแล้วก็ดี
ตัวนี้ก็เอามาใหม่นะครับตัวนี้ก็ซื้อเพิ่นมา
ของดีก็มีราคา
ก็ซื้อมา97แล้วครับผมนี่ครับเป็นของเลยไว้พัฒนาสายพันธุ์
อันนั้นเพิ่นว่าโคมพุ่นโคมไกลๆพุ่นโคมอันนั้นสิสูงแต่เพิ่นทางยังบ่อันนั้นได้เปิด
ครับยังไม่เปิด
แต่เพิ่นว่าเพิ่นจะเอาไอ้เป็นแม่พันธุ์แล้วเพิ่นว่า
นี่ก็ซื้อเพิ่นมาแล้วครับ 97
ก็เลยให้เบิ่งแต่แค่นี้ก่อนค่ะ ทีนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้จ้าฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า